ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຂ້າພະເຈົ້າເດີນທາງອອກມາຈາກເທດສະບານເມືອງຮ້ຽມ ແຂວງຫົວພັນເນາະ ດ້ວຍໄລຍະທາງ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกว่าเพื่อเดินทางมาสถานที่ดังกล่าวนี้ เอิ้นว่าดินแดนประวัติศาสตร์เนาะ นาคังและนากูดนั่นเอง ฐานทัพอากาศสงครามอินโดจีน นากูดนี่เนาะเป็นบ้านวัฒนธรรมไทยพวน แล้วก็เฮือนโลหะและเฮือนຮັບແຂກນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ที่เคยเป็นฐานทัพเก่าของอเมริกาในสมัยสงครามนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือจะแม่นเป็นบรรยากาศทางเข้าบ้านของเพิ่น เพิ่นจะเฮ็ดเป็นประตูเข้า มีทั้งประตูอ่าที่ใช้สำหรับจักรและก็ใช้เป็นประตูใหญ่นั่นเอง เพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ข้าพเจ้ามีจุดประสงค์ที่จะพาทุกคนมาเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ของท่องเที่ยวลาวของเรานั่นเองเนาะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ในเรื่องของการท่องเที่ยวทั่วลาวนั่นเอง นี่คือจุดประสงค์ที่จะพาทุกคนมาเที่ยว นอกจากเที่ยวธรรมชาติ เที่ยววัดวาอารามแล้วก็ท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ เพราะว่าในบ้านนี้ทุกคนเป็นบ้านที่คือที่ข้าพเจ้าเว้าไปนั่นแหละเนาะว่าเป็นจุดฐานทัพเก่าในสมัยสงครามนั่นเอง เฮามาเบิ่งเนาะ เพราะว่าในขอบเขตเฮือนซานของเพิ่นนี่เพิ่นจะมีสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่เกี่ยวกับลูกระเบิดหรือว่าลูกปืนนั่นเองเนาะ อยู่ในเขตชุมชนของบ้านของเพิ่นนี่จะอยู่ถึงสูงเลย สูงเลยเนาะ ข้าพเจ้าเข้ามานี่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าระยะทางเพียงแต่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเนาะ ถือว่าไกลพอสมควรลัดทงลัดภูเข้ามาในขอบเขตนี้ อันนี้แม่นเป็นบ้านที่เพิ่นจัดให้เป็นบ้านของการท่องเที่ยวลาวเนาะ นี่เอามาเข้ามาเบิ่งบรรยากาศภายในในเป็นบ้านไทยพวน วัฒนธรรมเก่า อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่เราได้เห็นเข้ามาแล้ว คือหลังคาเฮือนของเพิ่น หลังคาเล้าก็ใช้เป็นเหล็ก ฝาแอ้มก็ใช้เป็นเหล็ก เดี๋ยวขออนุญาตเที่ยวชมบ้านของเพิ่นก่อนเนาะ บรรยากาศ จะอยู่ถึงภูสูงเลยนะ ขอบเขตนี้ที่เป็นธงเพียง จะเป็นเล้าเข้าก็เช่นกัน หลังคา ก็ใช้เป็นเหล็กเนาะ แผ่นเหล็ก เหล็ก แล้วก็กระเบื้อง นี่จะเป็นลักษณะของรูปทรงเฮือนของเพิ่นเนาะ อ่า จะเข้ามาเจ็ดก็เป็นบ้านนากูด สบายดี
เจ้าสบายดีลูกสบายดีบ่
ดี โดสบายดีเช่นกัน โอ้ย มาเที่ยวชมตามสถานที่ทางประวัติศาสตร์
เออ เออ
โดยขออนุญาตเที่ยวชมบ้านเด้อ
เออชมแม่ลูกเอ้ย
โอ้ย โดย
ไปแถวนั้นไป
อืม ອັນນັ້ນໄດ້ເນາະ
สองคน
โดยมาสองคน
เออ
คิดว่าสิมาบ่ฮอดว่าไกลเติบแม่สิไปไสนี่
แม่จะไปเอาผักที่สวน
อืมโดยโดยอ่า
<laughs> อันคารุอยู่เกอ
มาแต่เวียงจันทน์
โอ้ย
มาตั้งแต่อ่าซำเหนือออกจากซำเหนือมาแล้วก็เลาะๆๆมาทุกๆเมืองของอันแขวงอ่าหัวพัน
โอ้ยลูกเอ้ย
แขวงเมืองนี่เป็นเมืองสุดท้ายแล้วก็พอดีเห็นไปอ่าในเทศบาลเมืองของเฮานี่เนาะแล้วเห็นป้ายมันติดว่าอันบ้านนากูด
นี่ เออ เออ อืมบ้านนักกูดเอ็ดไปแกเนาะ
นากูดนากูดนาคัง แม่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เพิ่นว่าโอ้ยก็น่าสนใจก็เลยมา
แล้ว เออ มาแม่ลูกมองแม่ลูก อัน
โดย
เมื่อวัดกันก็มีคนเอ็ดเวียอยู่วัดอัน
อืม
แล้วกายหันเมื่อพันมีอัน ผู้จีนมาเก็บแจเอ็ดเหือนหันลายลูก
อืมโดยโดย
เมื่อ ลูก
โดยโดยโดย
อืมเมื่อวัดแดดนะ
โดย
อืม
โดยฉันขออนุญาตย่างไปก่อนนี่ก่อนเด้อซั่นเจ้า
เออ ไป
อู้อันนี้เนาะ
ไปจึงเหลือก็ได้ละลูก
คักเนาะ หลังคาใส่เป็นอันนั้นไปเลย
แล้วเข้าลูกอันนี้
อะไรลาวเข้าเข้าห้องอีแม่บ่นี่
อันนี้เออของอีแม่ อันนี้ก็แม่น อันนั้นก็แม่น
อืม
แล้วอันนี้มันตู้ปั้นเข้า
โอ้
ตู้ตำเข้า
จักกี่ปีจักกี่ปีเลยนี่ใส่อันหลังคาเหล็กอันนี้
หลังคานี่โอ้ลูกเขาแตะนะคังแล้วแล้ววันเดียวมาแก้เอาฝามัน
อา อ๋อ
ก็สาวปลายปีแล้วบ่ลูกขันพอดสามสิบแล้วอันเปี้ยงอันนี้
โอ้
ทนขนาดเนาะ
เขาแตะเขาแตะนะคังเขาแม่เรามาเอา
อา
เขาศัตรูแตะไปอยู่หันอยู่นี่ เขาป้าแล้วเขาแม่ละวันเดียวมือเป๊มา
โอ้เลขจ้างอย่างนี้ไหม
อืม
เหล็กเหล็กฝาทุ่งลูก
ฝาธง
ฝาฝุ่ยฝาฝุ่ยสามป้องอืม
อ๋อฝาฟุ้ยฝาฟุ้ย
เหลาฝาฝุ่ยหันมาแก้แก้แล้วเหลาเม็ดอันนี้ลูกเอ้ย
อืม
เขาแม่ทุกเขาแม่ทุกเงินบ่มีอันซื้อกระบังลูก
เออ ถือว่าทนได้นี่นะทนเลยใส่มาหลายปี
เออ อดทนลูกนี่ละมันโดนแห้งแล้วลูกมันก็ขาดแล้วบ่ลูก
ทน อืมคิดว่าทนเพราะกว่าสังกะสีที่เป็นแผ่นแบบนี้อีกนี่นะหมายว่ามันหนามันอันนั้น
เออ อืมมันหนา
อืม
ก็แต่เมื่ออันเขาแตะสงครามกันแหละลูกอันนี้
อืม
แตะสงครามอยู่อันนาคัง
นาคังลุ่มลงไปพุ่นแม่นนาคังแม่นบ่
เออนาคังเมื่อทางนั้นลูกเมื่อมันน่ะเป็น
ยังไกลอีกบ่
บ่บ่ไกลลูกอันเขาไอ้ทางรถเมื่อ
อ๋ออ๋อสมัยเขาขอบเขตนี่คือบ้านนากูดนาคังก็อีกยับออกไปอีกลุ่มไปอีก
เอออันนาคังหั่งบ่มีคนแล้วเขาแตะไปอยู่เวียงหมด
อืม อ๋อเป็นเป็นเรือนห้างเป็นอะไรไปเลย
เออเป็นเป็นขี้ดินลาเป็นตู้ควาย
เออ
พันไอ้ตู้ควายเสื้อหมดลูกบ่มีคน
อ๋อยัง ยังเหลือแต่นากูดของเรานี่อีกเนาะที่ที่ยังเป็นชุมชนอยู่ในตอนนี้
เออ เออเอานี่แล้วล่ะกายนี่ไปไปน้ำใส่ไฟแล้วมีมันเตอร์บ้านเหนือ
อืม
ลูกนี้ไปยังสามบ้านลูก
ยังมีบ้านใหญ่ๆคันไปนี่
เออ อันไปนี่ลูกนี้ไปแล้วไปตำเสื้ออันบ้านเหนือ
โดย
ลูกบ้านเหนือไปแล้วแม่นนาคำ
นาคำ
ลูกนาคำไปแม่นบันเตอร์
อืม
บันเตอร์สุดลื่นใส่ไฟสุดจริงเลยแล้วแม่นบันเตอร์ลูก
โอ้ โดย
ไปกึนแด
ว้าวมามาแต่บ้านนี่แม่นี่แหละพอละ
เออ
ไกลพอละ ໄກພໍລະ
ไกลๆก็ลูก
ໄກພໍ ยี่สิบเจ็ดกิโลอ่ายี่สิบเจ็ดกิโลเมตรเนาะตามที่เพิ่นบอก
มานี่แล้วแล้วจะกลับ
โดยสิกลับอ่าเข้าตัวเมืองคืนแล้วก็จะออกไปทางพุ่นแหละเชียงขวางทางถิ่นอันเฮาพุ่นแหละทางถิ่นเมืองพวนเฮาพุ่น
เจ้า เออ เออ
เตรียมเด้อขอบใจหลายๆเดี๋ยวย่างชมภายในบ้านก่อนโชคดีปีใหม่
เจ้าเจ้าลูก เจ้า
เนาะลงไปชมบรรยากาศทางนั้นลุ่มเฮือนซานของเพิ่นภายในชุมชนนี้เนาะเพิ่นบอกว่าเที่ยวชมได้ตามสะดวกสบายเนาะเพราะว่าเป็นบ้านประวัติศาสตร์บ้านของการอ่าเพิ่นเปิดให้เป็นบ้านของการท่องเที่ยวสังสังสังเกตเบิ่งเนาะสังกะสีแผ่นที่เป็นห้องน้อยๆแบบนี้ทุกท่านอยู่เฮือนของพ่อตู้ข้าพเจ้าก็มีเนาะแต่ว่ามันเป็นสังกะสีเก่าที่เป็นลักษณะประมาณนี้เฮือนโซเฮือนซานของเพิ่นเนาะฮะอ๋อบรรยากาศอืมส่วนหลายแล้วเพิ่นจะอยู่จุ้มๆกันเนาะอยู่พร้อมเพรียงกันอยู่ในเขตของบ้านของเพิ่นนี่อาชีพก็จะเฮ็ดทั่วๆไปนะในชุมชนมาเจอสบายดีสบายดีขออนุญาตเที่ยวชมเด้อขออนุญาตเที่ยวชมบ้านเด้อเจ้า
เจ้าได้
โอ้กำลังเฮ็ดหยังนี่เจ้า
คนรู้
ต้มฮูปอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดอีหยังอันนี้
อันเอาเอาไฟเอาไฟเซอร์เลย
อ๋อ
ละคน
อืม
ไม่เลย
โอ้ยมาเที่ยวตามอ่าตามแผนที่เที่ยวตามอันป้ายนำเที่ยวของแต่ละเมือง
อืม
ก็เพิ่นบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านประวัติศาสตร์เที่ยวแบบประวัติศาสตร์ก็เลยเข้ามา
เอามาคนเดียวอ่ะ
มาสองคน
เดี๋ยวก็สอนว่าให้
บ่ได้กินปีใหม่บ่อยู่บ้านเฮานี่
ไม่ได้กิน
อ๋อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะขออนุญาตเด้อเจ้าโดนปานใดจึงได้อันอันหนึ่งนี่
มื้อนึง
โอ้
บดมื้อจำข้ามกินแรงก็
โอ้อันนี้แม่นตำสิ้นมันบ่
อืม
อืมอืม
ไก่ไปซื้อไว้เนาะ
ผืนหนึ่งคันขายนี่ราคาเท่าใด
แสนปลาย
อ๋อเอิ้นว่าอันนี้แม่นสิ้นอิหยัง
จะนำไปสร้างว่าไม่จะเป็นสิ้นเพื่อสอนสิ้นเพื่อ
กินไวน์
สิ้นฝ้ายเนาะ
อืม
เป็นเอกลักษณ์เนาะของทางเราอืม ไปเลยหนาวบ่อยู่พี่
หนาว
อ๋อ
หนาวหลายอยู่เว้ย
สองอ่าบางต้นเดือนฮะคือสิเย็นคักเนาะอุณหภูมิต่ำๆนะเนาะอันนี้จะเป็นกล่องฟืนของเพิ่นถือว่าเพิ่นอยู่ร่วมกันในกลุ่มคนกลุ่มบ้าน สะดวกสบายเนาะเข้ามาในถือว่าเป็นบ้านใหญ่เลยถ้าเราแนมเบิ่งจากจุดสูงอีกจุดสูงลงมาในขอบเขตของบ้านเพิ่นนี่เป็ดไก่เพิ่นก็ปล่อยไปตามพื้นที่ของชุมชนของเพิ่นเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปฮอบวัดย่างเลาะเออเฮาสบายดีเออสุดแล้วเอาหอมนี่ยังมีเป็นเฮือนของเพิ่นยังปีเป็นมีเป็นซานอยู่เด้นี่นะอันนี้เอิ้นว่าเฮือนซานอ่าเป็นซานนี่กินกอกก่อนอย่าสุขสบายดีโดยมาเที่ยว มาเที่ยวตามแผนที่ของเที่ยวในชุมชนเจ้าโอ้ในทางใหญ่นะเฮามาตั้งแต่เส้นทางเส้นทางเฮาก็ย่างเข้ามาในเขตชุมชนทางซื่อเลยลุ่มลงไปนี่เขตบ้านของเพิ่นเฮือนซานโอ้มื้อนี้เพิ่นบ่กินปีใหม่กันบ่เนาะบ้านนากูดนาคังเนาะเมืองเฮี้ยมแขวงหัวพันนั่นเองดิอ่าดินแดนประวัติศาสตร์นะตั้งแต่สมัยสงครามเคย จุดนี้เคยเป็นฐานทัพเก่านั่นเองเนาะตามเรื่องราวที่ข้าพเจ้าได้ไปอ่านมาในเรื่องของประวัติศาสตร์ต่างๆโอ้อันนี้เพิ่นกำลังสานหยังเนาะเข้ามาถามเพิ่นก่อนสบายดี
สบายดี
สบายดีกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เอ้ยพอจะพันข้าว
เอาแผนเข้าด้วยโอ้ยมาเที่ยวพอดีมาเที่ยว
มาเลย มาเที่ยว
เออไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนมาแล้วบัดนี้อั่นพอดีเจอป้ายเนาะที่เพิ่นติดเอาไว้ข้างทางว่าบ้านอ่านากูดนาคังนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เพิ่นว่าดินแดนประวัติศาสตร์คือสิน่าสนใจกันเลยพากัน
มา
นำมานำมาโอ้
มากับเมื่อนี่นี่
อืม
กันมีรถไปไปหันหรือเมื่อเบื้องซ้ายเมืองซ้ายเมื่อนะ
ทางซ้ายเนาะขึ้นไปนี่ได้
นี่ นี่นี่ไปตามหลังนี่แหละเมื่อเบื้องซ้าย
โดยขอบใจ
เออ
เฮ็ดเองเลยเนาะ
เออเออเออ
สานเองเฮ็ดเองเลยไหนนี่ อืม นี่ก็จะมีร้านขายเครื่องเช่นกัน เป็นบ้านไทยพวนเนาะ บ่หนาวบ่ บ่หนาวเนาะ เพิ่นบ่หนาวแต่เราหนาวเนาะ ตอนนี้ออกมาฮอดนี่แล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่งสถานที่ป้ายของการท่องเที่ยว ขึ้นป้ายว่าแนวใด แขวงหัวพัน เมืองเฮียบเนาะ บ้านนากูด บ้านพัฒนา สถานที่ แอร์อเมริกาเนาะ เป็นสายการบินโดยสารและสินค้าอเมริกาที่ครอบครองและดำเนินงานโดย C C A R C I A เนาะ ที่สนองและสนับสนุนการปฏิบัติลับของอ่าสหรัฐอยู่ในภาคพื้นอาซีเฉียงออกเฉียงใต้ในระหว่างสงครามอินโดจีนครั้งที่สอง รวมทั้งสปปลาวเขาเป็นบ่อนที่แทรกแซงและสกัดเอาพนักงานของสหรัฐอเมริกาและการสนับสนุนการขนส่งให้แก่กองทัพราชวงศ์และการขนส่งของชาวอพยพอพยพเลยนึกถึงอ่า L อ่าที่อันนี้ยังตัวนี้เนาะ แอล เอช สามสิบหก และการหลอกประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องราวเนาะที่เพิ่นได้เขียนอ่าพิมพ์ออกมาไว้เนาะอยู่ในแผ่นเพดานนี้อ่าชาวบ้านนากูดจึงได้ว่าในระหว่างวันปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เนาะภาคเหนือกองทัพเวียดนามได้สร้างเส้นทางเข้ามาจากภาคเหนือเส้นทางนี่เนาะข้ามห้วยเสี้ยวนะประมาณนี้เนาะตึ๊ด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 เพิ่นจะเล่าเรื่องราวอย่างมาให้เราได้เห็นกันขอบเขตนี่จะเป็นรูปต่างๆเนาะที่เพิ่นติดอยู่ในนี้บางจุดบางบ่อนเนาะก็ยังมีเป็นสิ่งเศษเหลือบ่ว่าจะเป็นตีนรถเป็นลูกระเบิดเป็นปืนใหญ่เนาะที่ยังหลงเหลือที่ยังจั่งซี้ในขอบเขตต่างๆชุมชนใหญ่เด้นะทุกท่านอยู่ในจุดนี้เนาะถือได้ว่าชุมชนใหญ่ต่างแต่ว่าเราเข้ามาถึงอยากจะไกลหน่อยหนึ่งแต่ว่าภาพโดยรวมแล้วถือว่าน่าอบอุ่นดีเนาะหลายๆคนอยู่ร่วมกันอ่าสิ่งนี้เนาะเป็นกระฟุ้ยที่อ่าแม่เพิ่นว่าเพิ่นได้นำเอากระฟุ้ยมาตีเป็นแผ่นแล้วเฮ็ดมาเป็นกระเบื้องนั่นเองก็คือจะเป็นแผ่นก็คือจะเป็นฟุ้ยแบบนี้อันนี้บ้านเรือนของเพิ่นมาไกลเติบเนาะเข้ามาในพี่ทุกท่านแต่ว่ามาได้เห็นบรรยากาศในชุมชนของเพิ่นอืมลูกปืนใหญ่ก็ยังมีอยู่เนาะนี่นี่ทุกท่าน นี่เองเนาะ นี่ เป็นมา อ่า ลูกปืน อ่า ลูกระ ลูกระเบิดเก่าอยู่นี่ วางอยู่ข้างๆนี้ แต่ว่ามันเปลี่ยนเพียงแต่ขอบนอกแล้วล่ะ อืม อันนี้จะเป็นโฮมสเตย์ เดินโฮมสเตย์เพิ่นจะบอกระบุ ออกไปนี่เนาะ เดินบินนาคัง อีกสองกิโลเมตร อันนี้ไปเชียงขวาง อันนี้โฮมสเตย์อีก ร้อยห้าสิบจุดเมตรนั่นเองเนาะ สบายดี ขอบนี้ก็คือจะเป็นเทศบาลในจุดใจกลางของเขตชุมชนเขตบ้านของเพิ่น ค่อนข้างว่าจะกว้างเนาะ สังเกตเบิ่งจากหลังคาเรือน รูปทรงลักษณะของเรือนต่างๆแม่นมีความคล้ายคือกันเบิดเลย ที่เฮ็ดด้วยเป็นเรือนไม้เนาะ สังเกตเบิ่งดีๆ เป็นเรือนไม้แล้วหลังคาก็จะเป็นหลังคามุงสังกะสีอหย่างต่างๆ คล้ายคือกันเบิดเลย รูปลักษณะเรือน ที่สำคัญก็คือมีซานเรือน จอดนี่ไว้ก็ได้ครับ มีป้ายบอกไปเชียงขวางไป เดี๋ยวย่างเข้าไปในชุมชนนิดน้อยหนึ่งเนาะ เบิ่งบ้านเรือนของเพิ่น รูปลักษณะเรือนต่างๆคล้ายคือกันเบิดเลย อยู่ตอนสวยนะเพิ่นก็จะตำรูป ทุกหลังคาเรือนนี่จะมีรูปของตนเองได้นี่เนาะ ตามรูปตามแผตีนซิ้นส่งขาย เมื่อหลังคาเรือนของเพิ่นอันนั้นก็ใช้หลังคาก็ได้มาจากกระฟุ้ยหลังคาเรือนหลังนี้ บางหลังก็เฮ็ดด้วยกระเบื้อง สบายดี เอ้ย มาเที่ยวชมบ้าน อู้ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเบิ่ง อ่า การตำรูปแหน่เจ้า พอดีว่าเดินทางมาตั้งแต่ตัวเมืองเข้ามา
เออ
มาเที่ยวชมบ้าน
มาส่งบ้าน
เลยมาชม
แล้วลูกลูกทางเรือมา
มาแต่เวียงจันทน์
มาเต้นเขียนไกลมาเนาะ
เออ มาแต่ออกจากซำเหนือพู้นแหละ แล้วก็เข้ามาเมืองของเรานี่
อืม อืม
มาเที่ยวบ่อน้ำร้อน แล้วก็ที่เห็นป้ายใหญ่ๆเพิ่นเขียนเอาไว้ว่า
เออ
นากูดนาคัง สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์
อืม
น่าสนใจก็เลยเข้ามา
เออมาเที่ยวเที่ยวกัน
ท่องเที่ยวเบิ่งวัฒนธรรม เบิ่งฮิต เบิ่ง อ่า วิถีชีวิตของไทบ้านเราเพิ่นว่า
อืม
มาเพิ่นว่าลองนำทางมา เพิ่นว่าไปไกลเดะจักกิโลว่า
อืม
จากตัวเมืองไป อั่น หาบ้านแม่นยี่สิบเจ็ดกิโลเด้อเพิ่นว่า อู้
อืม
ยี่สิบเจ็ดกิโลนี่จากต่างจากอยู่เวียงได้เพิ่นว่า มันขึ้นภูลงภูขึ้นลัดห้วย เอาไปว่าลองมาลองเบิ่ง
ทางก็ทางหาย
อืม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าซิ้น อีซิ้นหยังเจ้า
อืมสิ้นอืมจำค่ะ
สามห้า โอ้ทุกหลังคาเรือนนี่มีเบิดทุกคนเลยแม่นบ่นี่ตำสิ้นตำแผอาผ้านี่
เจ้าตำ ตำทุกหลังคาเรือน แต่ไล่คนก็ตำหลายน้อยน้อยคนก็ตำน้อย
อืม
แต่ละคนก็มีของแต่ละ
เอาไปขายทางอั่นเข้าในเมืองพุ่นบ่
เจ้า
ผืนหนึ่งเท่าใดเราขายเอาแต่ในเมือง
ขึ้นเท่าเราก็มีขึ้นแสนปลายสองแสนสามแสนก็มี
อ๋อ ใช้จักมื้อในอ่าจึงแล้วต่อผืนหนึ่ง
บ่รู้ว่า เฮาไปเวียกได้ตำฮู้ได้
เออหมายความว่าบางมื้อก็ต่ำบางมื้อก็บางเวลาเนาะ
อืม
สิแบบ
มื้อละอยู่ก็ตำมื้อละไปเวียกก็ไป
ขอบใจเด้อเดี๋ยวย่างไปทางหน้าก่อน
เจ้า
อันนี้จะเป็นทางภาคอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาย กายลูกปืน แน่นเลยเนาะ ออกหมดแล้ว ลูกระเบิด ถ่ายรูปเพื่อนี่เด้อ บ่หนาวบ่ บ่หนาว อืม สบายดี ไปนี่ดีกว่า คักอยู่เด้เนาะหลังคาเรือนหยังต่างๆของเพิ่นก็แตกต่างกัน แต่ว่าส่วนหลายแล้วก็คล้ายคือกันเบิดทุกอย่างเนาะหลังคาเรือน ลักษณะทรง วิถีชีวิตของเพิ่นอยู่นี่ก็คือจะเป็นการต่ำหูบเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนต่ำหูบแล้วก็ไปเฮ็ดอันอื่นตื่มนั่นเอง แต่สิ่งที่เราเห็นพ้นเด่นเลยก็คือวิถีชีวิตเนี่ยต่างในอยู่ในเขตของเพิ่นนี่ ถือว่าโอเคเนาะ ถือว่าเป็นบ้านและชุมชนหนึ่งที่ แตกต่างนั่นเองแต่ว่าเพิ่นก็อยู่ร่วมกันได้ในหลายๆคน ในพื้นที่อันนี้จะแม่นเป็นสวน ส่วนในครัวเรือนเนาะบ่ค่อยจะได้เข้าไปตลาดดอกเนาะส่วนหลายแล้วในเขตนอกเพิ่นจะปลูกพืชผักเองนอกจากว่าไปซื้อโดนๆเนาะเข้าไปในเมืองซื้อเครื่องปรุงเครื่องอันนั้นต่างๆเท่านั้นเอง ที่เหลือก็จะเป็นพืชผักก็จะเป็นปลูกเองในรั้วในครัวเรือนของเพิ่น ออกจากบ้านนากูดมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนาะก็จะมาฮอดจุดที่เอิ้นว่าเป็นเดินบินเก่านั่นเองในขอบเขตบริเวณนี้จะสังเกตเห็นว่าเป็นธงเพียงที่ว่ากว้างเลยเนาะถัดต่อจากนั้นไปก็จะแม่นเป็นธงนาที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดนาในปัจจุบันนี้แต่ว่าจุดนี้ก็คือจงไว้เป็นเดินและก็จะเห็นเป็นถังน้ำมันเก่าสามถังเนาะแต่ว่าจะมีร่องรอยในเรื่องของในเรื่องของหูระเบิดอยู่ในจุดนี้เนาะแล้วก็หูลูกปืนนี่ทุกท่านลูกปืนขนาดใหญ่ยิงระเบิดเข้าไปนี่เนาะหูลูกปืนเป็นป่องเป็นป่องเป็นจุดทั้งสามถังเลย
เอาลูกปืนอากาศ
อันนี้จะเป็นถังเก็บน้ำมันเนาะโอ้บักใหญ่ๆเนาะและยังอยู่นี่ก็ยังมีซากที่เป็นซากรถแล้วก็จะเป็นซากปืนที่อยู่ในขอบเขตของเดินบินนี่เดี๋ยวจะไปเบิ่งเนาะพูดเนาะเจ้าที่นั่นอ่าไปพูดแล้วเอิ้นน้ำก้นว่าไปเบิ่งปืนใหญ่เด้อว่าซั่นจุดนี้ก็คือเป็นเดินบินอีกเนาะที่มีแผ่นป้ายเนาะที่ติดเอาไว้อยู่ข้างหอข่าวกลางบ้านนะแถวบ้านเราจะมีเป็นปืนใหญ่มีรถใหญ่แล้วก็จะในขอบเขตบริเวณของเดินบินนี้ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเอากันตืมถือว่าอุดมสมบูรณ์เนาะอยู่ในอ่าในเขตนี้สมพอเนาะที่เพิ่นจึงมาตั้งถิ่นฐานอยู่เพราะว่าอันหนึ่งมันเป็นโรงเพียงสองมาเป็นในเขตภูเขาป่าไม้เนาะที่สามารถสร้างอาชีพแล้วก็สามารถปลูกพืชเนี่ยต่างๆได้เนาะในเขตชุมชนของเพิ่นถือว่าเป็นทุ่งเพียงที่ว่ากว้างหลายเนาะในจุดนี้อ่านำสองอันไอ้น้องวังกี้นี่เข้าไปเนาะเอิ้นวังกี้เดี๋ยวว่าไปเบิ่งปืนใหญ่ว่าซั่นเดี๋ยวนำไปไปว่ะทางไหนเนาะบาดนี้เอาเหาะแล้วเดี๋ยวรถจึงจอดอยู่นี่ชึบอึบอ๋ออึบนี่เป็นซากรถเนาะอยู่ในจุดนี้ซากปืนใหญ่ขึ้นมานี่เอาไปไสสิไปไสมานี่
เดือนเท่านี้บ่
นี่เป็นซากปืนใหญ่ห่านอยู่นี่เนาะโอ้
ถามขบวนกัน
ขนาดใหญ่เลยเนาะอยู่นี่มีรหัสเขียนว่าแนวใด
นี่หมวกคุณปู
ปูนปูหลายบ่
ใส่สักสามถุง
อันนี้รถดูดเก่าแม่นบ่
อันนี้รถนี่นะ
รถดูดเขาเนาะรถดูดอเมริกาบ่
ซากรถดุดนะ
สามสี่สิบปลายปีก็ยังเหลือสภาพสมบูรณ์อยู่บ่มีไผมาเอาเนาะ
ซากรถ ซากรถดุดเนาะ แล้วแล้วซากปืนใหญ่อยู่ไสบัดนี้ ปืนใหญ่อยู่ไส
นี่หมดทางนั้น
ขึ้นไปอีกบ่ไกลบ่
ไก่อันหนึ่ง
มีจักบ่อน
ไปบ้านเดียว
รถเดียว ถือว่า
ไปก็ไอ้บอย
อันนี้ เป็นรถดุด ที่ใช้ใน นั่นเขาเจ้าเนาะ ที่นี้ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ หนึ่งศูนย์ห้าขึ้นไปนี่บ่ อ๋ออันนี้เพิ่นเขียนยังไง
อืม
อันนี้ จีน
อาลิ
มอนไอ้ใหม่ในลูกตู้มา
ปืนใหญ่ซากรถ ที่ยังหลงเหลือ สี่สิบกว่าปี
ถ่ายเอ็มได้
ย่างเกิดบ่
เหนือ
เนี่ย
เหนือเนี่ย เหนือก็เหนือ อ๋อนี่วะซากปืนเยอะ ฮอดแล้วนะซากปืนเยอะโอ้ขึ้นมานี่ประมาณ ห้าสิบเมตร ก็ฮอดแล้ว
อยู่เด้ ลูกมันยังบ่ออก
นี่ เป็นซากปืนใหญ่เนาะที่ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ห่างจากสนามบินมาประมาณ ห้าสิบเมตร ในจุดนี้ ลูกยังค้างอยู่ตัวนี่
ของอเมริกาหรือของคนลาว
ของคนลาว
มันปืนคนลาว เดินยนต์เขาอยู่นี่เขาคือเอาเขาเอาคือเอาปืนมาตั้งอยู่นี่ อยู่ใกล้กันนั่น โอ้ เดี๋ยว ลูกนี่เดบนอันน่ะเข้าอันน่ะเข้าทางน้ำมันแม่นบ่?